สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการไทยก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดไผ่สามตำลึงนะคะตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะและวันนี้นะคะก็เป็นงานพิธีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของวัดไผ่สามตำลึงนะคะ ก็มีพิธีเจิมมือนะคะ แล้วก็ยังมีบูชาเบี้ยแก้นะคะ เพื่อให้สาธุชนผู้ใจบุญนะคะ ที่ศรัทธาในเบี้ยแก้นะคะ หรือว่าอยากจะเจิมมือหนุนดวงนะคะ ก็เชิญมาได้ที่วัดไผ่สามตำลึงนะคะ และวันที่ 20 ตุลาคม 2567 นะคะ ที่วัดไผ่สามตำลึงจะมีงานทอดกฐินของทุกๆ ปีนะคะ ก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมกันได้นะคะ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดไผ่สามตำลึงนะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าชมบรรยากาศภายในวัดไผ่สามตำลึงเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญสุขสวัสดี พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ในวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม 2567 วัดไผ่สามตำลึง ตำบลไทรงาม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ก็ได้มี การเสริมบารมี เสริมบารมีการ ไหว้พระขอพร แล้วก็ เปิดเจิมฝ่ามือเจ้าสัว เป็นมงคลเป็นมงคลนาม แล้วก็เป็นสัพพมงคลให้แก่ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธา ได้มาเที่ยวชมวัดไผ่สามตำลึง ในวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันที่ 11 สิงหาคม ก็จะมีการ เจิมฝ่ามือหรือว่า ปะพรมน้ำมนต์ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 2 ของทุกเดือน คือเดือนละ 1 ครั้ง คือเดือนหนึ่งครั้งก็เป็นสิริมงคลให้กับญาติโยม เพื่อเป็นฝันเป็นกำลังใจ ให้ญาติโยมมีสติและก็ปัญญา แล้วก็ใช้หลักในทางพระพุทธศาสนาก็คือ รู้จักรักษาศีลให้ทานหมั่นภาวนาเป็นต้นเป็นประธานลักษณะอย่างนี้ คือเวลาโยมเดือดเนื้อร้อนใจก็ใช้ สติแล้วก็ปัญญาแก้ไขในบางเรื่อง ส่วน ที่วัดไผ่ก็มีการเปิดเจิมมือเพราะว่าเป็นสิริมงคลให้โยมที่ว่าท้อแท้ นะให้ท้อแท้แล้วก็การเงินการงานติดขัดอะไรก็ ลองมาดูว่าจะเป็นเสริมสิริมงคลอย่างไรก็ขอเจริญพรญาติโยมที่มาวัดไผ่สามตำลึงตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมซึ่งมีพระประธานอุโบสถก็คือหลวงพ่อสุโขทัยธรรมราชา ที่ชาวบ้านเขา นับถือและศรัทธาในรูปของหลวงพ่อสุโขทัยธรรมราชาแล้วก็มีสิ่งที่กราบไหว้เช่นหลวงพ่อพุทธรูปหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทอง มาขอโชคขอลาภที่วัดไผ่สามตำลึงในปีนี้กำหนดการทอดกฐินสามัคคีและก็ผ้าป่า ในวันที่ 20 ตุลาคม 2567 เป็นวันอาทิตย์ 20 ตุลาคมกำหนดการทอดกฐินและก็ผ้าป่าสามัคคีญาติโยมคนใดว่างแถว บ้านใกล้เรือนเคียงเช่นจังหวัดนครปฐมราชบุรีเมืองกาญสุพรรณหรือกรุงเทพมหานครก็ขอเจริญพรที่วัดไผ่สามตำลึงตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมในวันที่ 20 ตุลาคม 2567 ใครจะมาเจิมฝ่ามือหรือว่าขอบารมีมีโชคมีลาภมีวาสนามีบารมีก็ในวันอาทิตย์ที่ 2 ของทุกๆเดือนไปอาตมาภาพไม่มีอะไรจะให้ก็ขอให้พร ญาติโยมที่มาช่วยเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับวัด ขอบุญนี้ให้โยมมีสุขภาพดีๆแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยเดินทางทางไกลก็ให้ปลอดภัยไร้โรคาพยาธิทั้งหลายคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ประกอบชอบด้วยความเป็นธรรมสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญก็ขอเจริญพร